ไม่ว่าวเวียดแล้วนะ Here we go ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานลิเวอร์พูลประกาศคว้าตัวฟลอเรียน เวียร์ตซ์ในราคา 150 ล้าน เป็นที่เรียบร้อย ยินดีด้วยครับน้องๆหนูๆเด็กลิเวอร์พูลทุกคนครับที่ได้ตัวฟลอเรียน เวียร์ตซ์เพราะอะไรอย่างที่พี่ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ครับว่าพี่อยากให้เองได้พี่อยากให้เองโดนพี่อยากให้เองคว้ามาได้ในราคา 150 ล้านเนี่ยจ่ายไปเถอะให้มันจบๆนะเป็นไงจบเลยนะอย่างที่พี่บอกเป๊ะว่าจ่ายไปเถอะได้จบเพราะว่าห้างยาเนี่ยเลเวอร์เนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาจะเอา150 ล้านเองก็ต้องจ่าย150 ล้านอย่าไปบิดพิ้วอย่าไปเล่นลิ้นอย่าไปเสียเวลาใช่ป่ะจ่ายไปเลยแล้วเองจะได้ตัวมาสมใจพี่เองเนี่ยก็จะได้ประเคนนะครับอันโตนี่เนี่ยปีกตัวหมุนของพี่เนี่ยนะให้กับเอริกเทนฮากนายเก่าของเขาที่ห้างยาต่อเลยเพราะพี่รอดิวนี้เองอยู่นะเองปิดปุ๊บพี่ก็จะได้ขายปั๊บพี่ก็จะได้เงินจากอันโตนี่เนี่ยปีกตัวหมุนเนี่ยนะไปซื้อตัวอื่นแล้วพี่จะได้เอาค่าเหนื่อยเนี่ยประมาณ 200,000 ที่จ่ายอันโตนี่เนี่ยไปจ่ายตัวใหม่ด้วยเองได้พี่ก็ได้เหมือนกันเองซื้อเวียดไปพี่ขายอันโตนี่ให้ห้างยาต่อ จัดไป